จากงูเขียวอยู่ต้นไม้นะคะ อันแม่เล็กเมื่อสี่ห้าเดือนที่แล้วเนาะ พังต้นไม้พี่น้องเอ้ยงูเขียวกำลังเลื้อยลงมาแลบลิ้นแผลบแผลบแผลบหันหน้ามาเบิ่งพะงกหัวให้อีกต่างหากหาว่าแม่เล็กกะขาอ่อนเลยแหละถ้าอยู่นำต้นไม้ต้นไหลอย่าถามหางูเพิ่นว่าแม่นอยู่เด้พี่น้อง พอดีมื้อนี้นะคะหลานน้อยให้ แม่เล็กก็เลยพาแฟนพาป้า ไปนวดอยู่อำเภอค้อวังเนาะ บ้านเจ้าของบ่ได้นวดพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเออสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่าเดี๋ยวงูเขียวมันสิออกมากินอันตับเฮาเด้ว่าซั่น แม่เล็กว่าเนาะ ก็เว้าไปนะคะเพราะว่าเฮาเห็นหลานไห้เนาะถ้าอยู่นำต้นไม้ต้นไหลอย่าถามหางูเพิ่นว่าแม่นอยู่เด้พี่น้อง พอดีมื้อนี้นะคะหลานน้อยไห้ แม่เล็กก็เลยว่าเขากำลังฮ้องเอิ้นเฮาอยู่พุ่น ตัวสีเขียวๆเด้อพี่น้องเด้อนกตัวนี้ อ่าศพยาวๆแข็งๆนะคะ เบิ่งต้นไม้พี่น้องเอ้ยงูเขียวกำลังเลื้อยลงมาแลบลิ้นแผลบแผลบแผลบหันหน้ามาเบิ่งพะงกหัวให้อีกต่างหากหาว่าแม่เล็กกะขาอ่อนเลยแหละแล้วก้มมาเบิ่งอันตักเจ้าของงูเขียวกำลังเลื้อยขึ้นมาตักพี่น้องใครแต่บ่เป็นงูเขียวหางไหมเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องแม่เล็กก็มีอันโอเคนะคะเว้าไปว่าอันมันคือเป็นตามีงูเขียวแท้ละว่าซั่นเพื่อนว่าซั่น อันมันคือใบหนาแท้ว่าซั่น อันหน่อยบ่นานอันเว้าโทรศัพท์แล้ว เสี่ยงโชคเบิ่งเนาะที่เขาไต่ขึ้นตักแม่เล็กนั่นล่ะค่ะ ก็ได้อยู่เด้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็พอได้แก้มอยู่จากงูเขียว อยู่ต้นไม้นะคะ อันแม่เล็ก เมื่อสี่ห้าเดือนที่แล้วเนาะ พาโอ้เฮ็ดจั่งใดสิตัวหลานน้อยได้เนาะว่าซั่นนะคะ ก็เลยบอกว่าอันลูกหลาว่าซั่นอย่าไห้อย่าไห้ว่าซั่น ยายละเห็นอันงูเขียวแล้วก้มมาเบิ่งอันตักเจ้าของงูเขียวกำลังเลื้อยขึ้นมาตักพี่น้องใครแต่บ่เป็นงูเขียวหางไหมเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องแม่เล็กก็มีอันจากงูเขียว อยู่ต้นไม้นะคะ อันแม่เล็ก เมื่อสี่ห้าเดือนที่แล้วเนาะ พนอว่าซั่น เฮาคืออันเซ็งแถวสันหยิบโทรศัพท์มาโทรหาหมู่อ่าธรรมชาติอีกเช่นเคยเนาะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยจะแม่นพาเบิ่งแต่อันวิวทิวทัศน์เนาะก็จักสิให้เบิ่งหยังพี่น้อง ฟังเสียงธรรมชาติพุ่นเนาะว่าซั่น เฮาคืออันเซ็งแถวสันหยิบโทรศัพท์มาโทรหาหมู่เอิ้นนกหยังแม่เล็กก็บ่ฮู้เนาะ แม่เล็กสิเว้าสู่ฟังตัวน้อยๆแม่เล็กก็ย้านเนาะแต่ว่าแห่งเจอดูดูนะคะ เว้าหยังก็เจอพร้อมนะคะ นะคะ ส่วนมากเป็นแบบนี้นะคะแล้วแม่เล็กก็มาแล้วก้มมาเบิ่งอันตักเจ้าของงูเขียวกำลังเลื้อยขึ้นมาตักพี่น้องใครแต่บ่เป็นงูเขียวหางไหมเนาะ นั่นแหละค่ะพี่น้องแม่เล็กก็มีอันเบิ่งต้นไม้พี่น้องเอ้ยงูเขียวกำลังเลื้อยลงมาแลบลิ้นแผลบแผลบแผลบหันหน้ามาเบิ่งพะงกหัวให้อีกต่างหากหาว่าแม่เล็กกะขาอ่อนเลยแหละ สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายพี่น้องสุผู้สุคนในยามแลงๆนะคะ มื้อนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือช่องแม่ใหญ่เล็กพาพี่น้องมาเบิง แล้วก้มมาเบิงอันตักเจ้าของงูเขียวกำลังเลื้อยขึ้นมาตักพี่น้องใครแต่บ่เป็นงูเขียวหางไหมเนาะ นั่นแหละค่ะพี่น้องแม่เล็กก็มีอันอ่าธรรมชาติอีกเช่นเคยเนาะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้จะแม่นพาเบิงแต่อันวิวทิวทัศน์เนาะก็จ้าสิให้เบิงหยังพี่น้อง ฟังเสียงธรรมชาติคนเป็นแต่มีงูเขียวแท้ว่าซั่นเพิ่นเว้าโทรศัพท์ไปเพิ่นก็นั่งอยู่ใต้ร่มขามเพิ่นก็เว้ากับหมู่เพิ่น อืมก็บอกกับสาวเก๋นะคะ สาวตัวน้อยๆแม่เล็กก็ย้านเนาะแต่ว่าแห่งเจอดูดูนะคะ เว้าหยังก็เจอพร้อมนะคะ นะคะ ส่วนมากเป็นแบบนี้นะคะแล้วแม่เล็กก็มาตัวน้อยๆแม่เล็กก็ย้านเนาะแต่ว่าแห่งเจอดูดูนะคะ เว้าหยังก็เจอพร้อมนะคะ นะคะ ส่วนมากเป็นแบบนี้นะคะแล้วแม่เล็กก็มาเหมือนนกแก้วแต่ตาโปแมนนะคะ พี่น้องขาไม่เหมือนนกอ่าแค่ลักษณะเหมือนนกแก้วตัวสีเขียวๆแต่ไม่ใช่นะคะ ถ้าอยู่นำต้นไม้ต้นไหลอย่าถามหางูเพิ่นว่าแม่นอยู่เด้พี่น้อง พอดีมื้อนี้นะคะหลานน้อยไห้ แม่เล็กก็เลยว่า สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายพี่น้องสุผู้สุคนในยามแลงๆนะคะ มื้อนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือช่องแม่ใหญ่เล็กพาพี่น้องมาเบิง ว่าโอ้เฮ็ดจั่งใดสิตัวหลานน้อยได้น้อว่าซั่นนะคะ ก็เลยบอกว่าอันลูกหลาว่าซั่นอย่าไห้อย่าไห้ว่าซั่น ยายละเห็นอันงูเขียวเรื่องที่แบบว่าตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องงูนะคะแม่เล็กเป็นคนย้านงูเนาะย้านเมื่อแล้วก้มมาเบิงอันตักเจ้าของงูเขียวกำลังเลื้อยขึ้นมาตักพี่น้องใครแต่บ่เป็นงูเขียวหางไหมเนาะ นั่นแหละค่ะพี่น้องแม่เล็กก็มีอันนะคะ มื้อนี้เอิ้นหางูเขียวงูเขียวก็เลื้อยออกมาแลบลิ้นแผลบๆใส่ จักสิว่าจั่งใด เพิ่นว่าเดี๋ยวงูเขียวมันสิออกมากินอันตับเฮาเด้ว่าซั่น แม่เล็กว่าเนาะ ก็เว้าไปนะคะเพราะว่าเฮาเห็นหลานไห้เนาะเขากำลังฮ้องเอิ้นเฮาอยู่พุ่น ตัวสีเขียวๆเด้อพี่น้องเด้อนกตัวนี้ อ่าศพยาวๆแข็งๆนะคะ เขากำลังฮ้องเอิ้นเฮาอยู่พุ่น ตัวสีเขียวๆเด้อพี่น้องเด้อนกตัวนี้ อ่าศพยาวๆแข็งๆนะคะ อ่าธรรมชาติอีกเช่นเคยเนาะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้จะแม่นพาเบิ่งแต่อันวิวทิวทัศน์เนาะก็จักสิให้เบิ่งหยังพี่น้อง ฟังเสียงธรรมชาติคนว่าโอ้เฮ็ดจั่งใดสิตัวหลานน้อยได้น้อว่าซั่นนะคะ ก็เลยบอกว่าอันลูกหลาว่าซั่นอย่าไห้อย่าไห้ว่าซั่น ยายละเห็นอันงูเขียวเพิ่งต้นไม้พี่น้องเอ้ยงูเขียวกำลังเลื้อยลงมาแลบลิ้นแผลบแผลบแผลบหันหน้ามาเบิ่งพะงกหัวให้อีกต่างหากหาว่าแม่เล็กกะขาอ่อนเลยแหละอ่าธรรมชาติอีกเช่นเคยเนาะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้จะแม่นพาเบิ่งแต่อันวิวทิวทัศน์เนาะก็จักสิให้เบิ่งหยังพี่น้อง ฟังเสียงธรรมชาติคนอ่าธรรมชาติอีกเช่นเคยเนาะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้จะแม่นพาเบิ่งแต่อันวิวทิวทัศน์เนาะก็จักสิให้เบิ่งหยังพี่น้อง ฟังเสียงธรรมชาติคนว่า พี่น้องเคยอันเขาบอกว่า ถ้าลงไปน้ำอย่าถามหา อ่าของอยู่ในน้ำเบิ่งต้นไม้พี่น้องเอ้ยงูเขียวกำลังเลื้อยลงมาแลบลิ้นแผลบแผลบแผลบหันหน้ามาเบิ่งพะงกหัวให้อีกต่างหากหาว่าแม่เล็กกะขาอ่อนเลยแหละเบิ่งต้นไม้พี่น้องเอ้ยงูเขียวกำลังเลื้อยลงมาแลบลิ้นแผลบแผลบแผลบหันหน้ามาเบิ่งพะงกหัวให้อีกต่างหากหาว่าแม่เล็กกะขาอ่อนเลยแหละว่า พี่น้องเคยอันเขาบอกว่า ถ้าลงไปน้ำอย่าถามหา อ่าของอยู่ในน้ำถ้าอยู่นำต้นไม้ต้นไหลอย่าถามหางูเพิ่นว่าแม่นอยู่เด้พี่น้อง พอดีมื้อนี้นะคะหลานน้อยไห้ แม่เล็กก็เลยว่าโอ้เฮ็ดจั่งใดสิตัวหลานน้อยได้น้อว่าซั่นนะคะ ก็เลยบอกว่าอันลูกหลาว่าซั่นอย่าไห้อย่าไห้ว่าซั่น ยายละเห็นอันงูเขียวธรรมชาติอีกเช่นเคยเนาะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้จะแม่นพาเบิ่งแต่อันวิวทิวทัศน์เนาะก็จักสิให้เบิ่งหยังพี่น้อง ฟังเสียงธรรมชาติคนเหมือนนกแก้วแต่ตาบ่แม่นนะคะพี่น้องขาไม่เหมือนนกอ่าแค่ลักษณะเหมือนนกแก้วตัวสีเขียวๆแต่ไม่ใช่นะคะ เขานะคะ มื้อนี้เอิ้นหางูเขียวงูเขียวก็เลื้อยออกมาแลบลิ้นแผลบๆใส่ จักสิว่าจั่งใด เป็นตามีงูเขียวแท้ว่าซั่นเพิ่นเว้าโทรศัพท์ไปเพิ่นก็นั่งอยู่ใต้ร่มขามเพิ่นก็เว้ากับหมู่เพิ่น อืมก็บอกกับสาวเก๋นะคะ สาวนอว่าซั่น เฮาคืออันเซ็งแท้ว่าซั่นหยิบโทรศัพท์มาโทรหาหมู่ว่าโอ้เฮ็ดจั่งใดสิตัวหลานน้อยได้น้อว่าซั่นนะคะ ก็เลยบอกว่าอันลูกหลาว่าซั่นอย่าไห้อย่าไห้ว่าซั่น ยายละเห็นอันงูเขียว สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายพี่น้องสุผู้สุคนในยามแลงๆนะคะ มื้อนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือช่องแม่ใหญ่เล็กพาพี่น้องมาเบิง เบิ่งต้นไม้พี่น้องเอ้ยงูเขียวกำลังเลื้อยลงมาแลบลิ้นแผลบแผลบแผลบหันหน้ามาเบิ่งพะงกหัวให้อีกต่างหากหาว่าแม่เล็กกะขาอ่อนเลยแหละผ้าแฟนผ้าป่า ไปนวดอยู่อำเภอค้อวังเนาะ บ้านเจ้าของบ่ได้นวดพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าเออสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ โอ้ เฮ็ดจั่งใดสิตั๋วหลานน้อยได้น้อว่าซั้นนะคะ ก็เลยบอกว่าอันลูกหลาว่าซั่นอย่าไห้อย่าไห้ว่าซั่น ยายละเห็นอันงูเขียวเพิ่นนกหยังแม่เล็กก็บ่ฮู้เนาะ แม่เล็กสิเว้าสู่ฟังเรื่องที่แบบว่าตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องงูนะคะแม่เล็กเป็นคนย้านงูเนาะย้านเมื่อถ้าอยู่นำต้นไม้ต้นไหลอย่าถามหางูเพิ่นว่าแม่นอยู่เด้พี่น้อง พอดีมื้อนี้นะคะหลานน้อยไห้ แม่เล็กก็เลยเพิ่นว่าเดี๋ยวงูเขียวมันสิออกมากินอันตับเฮาเด้ว่าซั่น แม่เล็กว่าเนาะ ก็เว้าไปนะคะเพราะว่าเฮาเห็นหลานไห้เนาะเขากำลังฮ้องเอิ้นเฮาอยู่พุ่น ตัวสีเขียวๆเด้อพี่น้องเด้อนกตัวนี้ อ่าศพยาวๆแข็งๆนะคะ นอว่าซั่น เฮาคืออันเซ็งแถวว่าซั่นหยิบโทรศัพท์มาโทรหาหมู่ตัวน้อยๆแม่เล็กก็ย้านเนาะแต่ว่าแฮ่งเจอดูดูนะคะ เว้าหยังก็เจอพร้อมนะคะ นะคะส่วนมากเป็นแบบนี้นะคะ